ทีนี้กลับไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ทั้งสองท่านนะคะ ทั้งบิ๊กต่อและบิ๊กโจ๊กก็เรียกว่าออกมาแถลงข่าวพร้อมหน้าพร้อมตากันชื่นมื่นกันเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งทั้งคู่ก็ยิ้มแย้มนะคะ
ค่ะ
เริ่มจากผบ.ตร.ก่อนค่ะ ท่านก็บอกว่าทุกปัญหาก็ให้เดินตามกระบวนการยุติธรรมนะคะ
ค่ะ
สำนวนคดีอะไรต่างๆ ที่ไปเอี่ยวกับเว็บพนันที่มีออกมาทั้งหมายเรียกหมายจับก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้ก็ให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ปปช.ในการตรวจสอบต่อไป คือหมดหน้าที่ของตำรวจและเอาง่ายๆเลย
ค่ะ อา
ขณะเดียวกันท่านก็ย้ำแบบนี้ว่า ตอนนี้ตัวเองก็เหลืออายุราชการ 194 วัน อยากทำทุกวันให้เป็นวันที่ดี ไม่เคยมีความขัดแย้งกับใคร เราเนี่ยอยู่กันแบบพี่น้อง อยากสร้าง home ไม่ใช่แค่ house นะคะแต่ที่จริงความหมายเหมือนกันคุณผู้ชมคะแต่ home จะอบอุ่นมากกว่าดูแลแบบคนในครอบครัวมากกว่า
อืม <chuckles> ค่ะ อาใช่ค่ะ ค่ะ
house นี่เป็นแค่บ้านสถานที่เฉยๆนะคะ แล้วก็ยืนยันว่าการที่ก่อนหน้าเนี่ยคือเมื่อวานนี่แหละค่ะ ลูกน้องบิ๊กโจ๊กมาปูดชื่ออักษรย่อออกมาอักษรย่อบิ๊กตำรวจต่อเตา
ตอเต่าอะเออ <chuckles>
ท่านบอกแบบนี้นะคะว่าก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางลับแล้วว่าใครเป็นยังไงก็ตามกระบวนการยุติธรรมเหมือนเดิม บอกอีกว่าไม่จำเป็นต้องมากอดกันเพื่อสร้างภาพ ขาดจากพี่ไปแล้ว ความจริงใจหาจากคนอื่นๆ ไม่มีใครเกินร้อยเท่าพี่ และไม่มีใครเตือน ก่อนจะออกหนังสือก็ต้องคุยกันก่อนค่ะ
นี้ได้ทำเรียนท่านนายกเรียบร้อยนะครับเพื่อไม่เห็นภาพของความขัดแย้งทางนู้นพูดทีคนนี้มาทีจริงๆอ่ะพี่พูดเสมอว่าจริงๆอ่ะพี่เนี่ยคุยกับท่านรองสุรเชษฐ์ตลอด บางทีไม่ได้เจอก็คุยผ่านลูกน้องก็ตลอดภาพเราไม่ได้มีความขัดแย้งในฐานะที่พี่เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่พูดเสมอว่าเราจะต้องอยู่เหนือความขัดแย้ง เราไปมองภาพของความขัดแย้งในสำนักงานแห่งชาติไม่มี งั้นเพื่อเป็นความ กระจ่างหรือให้มันเป็นทิศทาง ที่ดีพี่ บอกว่าการ สอบสวนหรือสำนวนการสอบสวนทั้งหมดที่เกี่ยวเนื่องกับคดีจะส่งให้ปปช.ทั้งหมดซึ่งนำเรียนท่านนายกแล้วจากนี้ไปถ้ามีโลกโซเชียลที่พยายาม จะให้เราขัดแย้งมันไม่ใช่จากพี่หรือจากพี่โจ๊กเลย เราจะไม่เป็นเครื่องมือของใครเรามาทำเป็นเครื่องมือของพี่น้องประชาชนกับพี่อยากทำงานให้พี่น้องพี่เหลืออีก195วันแล้ว94วันแล้ว พี่บอกนับเวลาถอยหลังอยากทำทุกวันให้ดีขาดจากพี่ไปแล้วเนี่ยนะความจริงใจหาจากคนอื่นนะถ้าขาดจากพี่แล้วไม่มีใครเตือนร้อยเตือนเท่าพี่หรอกมีใครเตือน ให้ไปปฏิบัติธรรมพี่ก็เป็นคนไปบอกเขาเฮ้ยเอ็งต้องลดอีโก้ลงลดอย่างนี้นะเอ็งไม่ต้องเรียกเขามาพี่เนี่ยคุยกับเขา ก่อนที่จะออกหนังสือที่ว่าไม่ให้
พูดถึงเรื่องความจริงใจนะคะคุณผู้ชมจำภาพที่มีบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อเนี่ยไป
อืม ค่ะ
ทานข้าวร่วมกันได้ไหมแล้วก็มีภาพกอดเอวกันข้างหลังก็อันนี้ก็พูดถึงความจริงใจเหมือนกันนะคะ
อาใช่ ค่ะ อันนี้กอดกันครั้งแรกค่ะ
ใช่ตั้งแต่ครั้งแรกที่ตอนนั้นก็มีแรงกระเพื่อมศึกในสตช.ออกมาเหมือนกัน
อืม ตอนจะเลือกผบ.ตร.ตอนนั้นค่ะ
ใช่ค่ะขณะเดียวกันคุณผู้ชมวันนี้นะคะบิ๊กโจ๊กก็ตอบต่อเนื่องสอดคล้องกับผบตร.บิ๊กต่อนี่แหละค่ะบอกว่าสำนวนต่างๆที่เกี่ยวข้องก็เป็นหน้าที่ของปปช.ทั้งหมดนะคะจากนี้ไปเรื่องเดิมเรื่องเก่าเราไม่คุยแล้วเดินหน้าการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
เรื่องเดิมเรื่องเก่าเนี่ยนะครับเราต้องไม่คุยละนะครับนะวันนี้ต้องเดินหน้าทำงานให้ประชาชนอย่างเดียวนะครับวันนี้ผมเองนะครับนะก็ต้องทำงานช่วยท่านผบตร.ทำงานขับเคลื่อนอย่างเดียวนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ที่ท่านผบตร.นัดแถลงวันนี้นะครับก็เพื่อให้เห็นชัดเจนว่า ให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นว่าจากวันนี้ไปเนี่ยนะครับจะไม่มีความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นโซเชียลมีเดียใดๆทั้งสิ้น วันนี้ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เราต้องเสียสละเรื่องราวในอดีตนะครับคือ ก็เหมือนที่บอกนะครับใครมีคดีอะไรก็ ลูกน้องผมมีคดีก็ไปแก้เอาถูกไหมครับใครมีที่ต้องชี้แจงก็ไปต้องไปทำแต่ว่าวันนี้ งานที่ท่านผบตร.มอบหมายเนี่ยนะครับทุกหน้างานเนี่ยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นรองคนไหนผู้จัดการคนไหนก็ต้องทำเต็มที่แต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นว่าการแถลงข่าวในวันนี้ระหว่างผมกับท่านผบตร.เนี่ยนะเราจะเป็นจุดเริ่มต้นว่าทำให้ประชาชนเชื่อมั่นและตำรวจมีความเชื่อมั่นว่าวันนี้จะต้องเป็นลูกน้องของผบตร.ต่อศักดิ์เพียงคนเดียว ที่เป็นผู้บัญชาทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายเนี่ยเดี๋ยวถูกต้องครับเดี๋ยวถ้าท่านผบ.เรียกมาคุยนะครับก็เดี๋ยวก็ถอนฟ้องกันหมดก็จบนะครับแบบลูกผู้ชายใช่ไหมครับเพราะว่าวันนี้ ใครฟ้องใครใครฟ้องใครเดี๋ยวเคลียร์กันถอนฟ้องให้จบนะครับถอนฟ้องยุติไปถอนฟ้องยุติไปเพราะว่า ก็ตำรวจทั้งนั้น
ก็ตำรวจด้วยกันทั้งนั้นนะคะแต่แน่นอนค่ะบิ๊กตำรวจออกมาบอกว่าเรื่องเก่าเรื่องเดิมเราไม่คุยกันแล้ว
ค่ะ อา
เดินหน้าทำงานเพื่อประชาชนแต่ในมุมของพี่น้องประชาชนมุมของสังคมก็ถามเหมือนกันว่า
ค่ะ อา
สรุปบัญชีลับตัวอักษรย่อต่างๆที่ออกมามีตัวตนจริงๆใช่ไหม
แล้วหลังจากนี้จะแฉอีกไหม
แล้วใช่แล้วหลังจากนี้ที่ท่านบอกว่ามันจบแล้วอ่ะ
มันจบแล้วไม่แฉแล้ว
แล้วสรุปยังไงสรุปว่า
ค่ะ
ในแวดวงวงการสีกากีอ่ะ ไอธุรกิจอะไรที่มันผิดกฎหมายอะไรที่มันเกี่ยวข้องสรุปเป็นยังไงอะสรุปเกี่ยวข้องจริงหรือเปล่า
มันก็จะยังอยู่แบบใต้พรมอย่างนี้ต่อไปหรือเปล่า
เพราะเมื่อวานนี้นะคะทางอย่างที่ลูกน้องบิ๊กโจ๊กท่านออกมา
อืม
แถลงอะค่ะรวมถึงที่ทำนาย
ทนายความใช่ไหมอา
นอกจากจะพูดตัวย่อของบิ๊กตำรวจแล้วยังบอกว่า
ค่ะ
เอาจริงเส้นทางเงินที่ไปเอี่ยวเว็บพนันน่ะมันมีมากกว่า 30 รายชื่อที่เป็นตำรวจแต่พอออกหมายเรียกหมายจับมันมีกี่ไม่กี่คนทำไมเลือกที่รักมักที่ชังอ่ะ
อืม ค่ะ เออ อา
อันนี้ก็ยังเป็นประเด็นนะคะแต่ก็อย่างที่ทั้งสองท่านบอกแล้วค่ะว่า
ค่ะ
เรื่องอดีตมันจบไปแล้วนะคะ
จบไปแล้วแล้วมันก็การันตีด้วยภาพของความชื่นมื่นเพราะว่าหลังจากแถลงข่าวเสร็จเนี่ยก็มีการลุกขึ้นถ่ายภาพแล้วก็เหมือนโอบเอวกันเพื่อแบบเป็นสัญญาณว่าเคลียร์ใจกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทั้งประเด็นทั้งหมดเนี่ยมันจบแล้วเนี่ยนะคะทีนี้อันนี้เป็นเหตุการณ์ก่อนที่จะมีคำสั่งเด้งของนายกรัฐมนตรีใช่ไหมแต่หลังจากมีคำสั่งเด้งเราก็เกิดคำถามนะว่าทั้งสองท่านนี้รู้มาก่อนหรือเปล่า
ค่ะ
ว่านายกรัฐมนตรีจะมีคำสั่งเด้งทั้งสองท่านมาช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีทีนี้ความเคลื่อนไหวหลังจากที่รับทราบคำสั่งแล้วปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.มีการโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความใน Facebook ระบุว่าผมพร้อมก้าวไปข้างหน้ากับพี่ๆน้องๆตำรวจทุกนายในการทำงานแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนพร้อมขับเคลื่อนประเทศกันต่อไปครับคือไม่พูดถึงเรื่องคำสั่งเด้งคำสั่งย้ายอะไรเลยนะ
ค่ะ
พูดถึงว่าหลังจากนี้คือจะ move on ปัญหาทั้งหมดและจะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างเดียว
ใช่ค่ะซึ่งถ้าถามแหล่งข่าวผู้หลักผู้ใหญ่ในสตช.เขาก็มีทั้งคนที่มองว่าทั้งสองท่านรู้มาก่อนหน้านี้แล้วกับทั้งสองท่านไม่ทราบมาก่อนแต่ถ้าเห็นจากภาพแถลงข่าวที่ยิ้มแย้มโอบเอวกันนะคะ
ค่ะ อืม
มาถึงความเคลื่อนไหวต่างๆที่พร้อมเดินหน้าทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนก็ค่อนข้างจะแสดงว่าทั้งสองท่านก็ไม่ได้คิดว่าจะมีคำสั่งย้ายแม้แต่ตัวท่านนายกเองนะคะหลังจากมีคำสั่งเซ็นย้ายเรียบร้อยแล้วท่านนายกก็ออกมายอมรับว่าไม่สบายใจที่ต้องเซ็นหนังสือเท่ากับว่าอาจจะไม่ได้ตัดสินใจมาก่อนแต่มีในแผนไหมก็อาจจะมีว่าทางเลือก1
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
2 3จะทำแบบนี้
มันอาจจะเป็นเพราะว่าการแถลงข่าวเมื่อช่วงเที่ยงวันนี้พอฟังดูแล้วแล้วกระแสสังคมมันไม่ได้ไปในทางที่ดีขึ้นก็ยังเกิดผลลบกับสตช.อยู่นายกก็เลยต้องเลือกทางนี้หรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ